อยากทำอาหารเช้าง่ายๆนะคะ เราแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ โทสต์ไข่ชีสเยิ้มๆนะคะ รับรองค่ะว่าเด็กๆที่บ้านจะต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใช้แค่หม้อทอดไร้น้ำมันเท่านั้นค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ก็มีแค่ขนมปังไข่แล้วก็ชีสแค่นี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับมื้อเช้าที่เร่งรีบนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าเมนูนี้ควรจะใช้เป็นขนมปังแบบกะโหลกนะคะ หรือว่าขนมปังแบบในคลิปนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่เยอะกว่า แล้วก็มีความหนาเยอะกว่าด้วยค่ะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆ กดลงไปตามแนวขอบของขนมปังค่ะ กดลงตรงกลางนะคะ จากนั้นค่ะเตรียมไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ใส่แผ่นเชดดาร์ชีสลงไปค่ะ แนะนำค่ะว่าต้องเป็นแผ่นเชดดาร์ชีสเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีรสชาติเค็มนัวค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสอย่างเดียวเนี่ย ขนมปังของเราอาจจะจืดได้นะคะ เราจะใช้ไปทั้งหมดนะคะหนึ่งแผ่นค่ะ จากนั้นก็ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคนกันแล้วเนี่ยมันไม่ละลายก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ให้แค่ไข่ของเราแตกตัวก็พอนะคะ แต่ทั้งนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรสชาติแบบเชดดาร์ชีสจ๋ามากเนี่ยสามารถใส่สองแผ่นได้เลยนะคะ เพื่อนๆเพราะว่ามันจะอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ คูณสองไปเลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็เทลงไปในหลุมที่เราสร้างเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีมายองเนสก็สามารถบีบตรงขอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นทาเนยก็ได้นะคะนำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วันนี้เราจะใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเป็นเวลา สิบสอง นาทีค่ะ แต่ว่านะคะทั้งนี้หม้อทอดของแต่ละบ้านก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แนะนำว่าให้เปิดดูด้วยนะ บางบ้านเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นหม้ออบลมร้อนหรือว่าเป็นเตาอบก็ได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือโทสต์ไข่ชีสเยิ้มๆของเราค่ะ น่ากินมาก อร่อยมาก ไปลองทำดูนะคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะ